บ่แซ่บ
มาเด้อพี่น้องมากินต้มปลาพี่น้องเอ้ยต้มปลาค้อใหญ่เปิดดูสจปาดพุ่นนะพี่น้องเอ้ย ต้มปลานี่คือต้มปลาครับ อยู่นี่ละหน้าบ้าน
กิโลเด้อครับเด้อ
พ่อใหญ่เอ็ด เอ็ดไส้ครับแสนโคตร บ้านสังแป้นตำบลแว้งครับ อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ญาติธรรมเพิ่นกำลังเตรียมความพร้อม
ไหลไปทั่ว
ใส่บาตรครับ ใส่บาตรพระสงฆ์ วัดป่ามงคลธรรมวาสครับ อยู่บ้านตาเย็ดครับพี่น้อง บ้านตาเย็ดเพิ่นมีไก่เก่งพร้อมตาเย็ดเพิ่นมีไก่เก่งพร้อมครับเพิ่นน่ะเพิ่นเลี้ยงไว้
มันบ่เปลี่ยนหรอก
ไก่เก่งสกลนคร <laughs> นี่แหละคือไก่เก่งครับผม
มันบ่อดดอน ใหญ่อยู่โลพุ่นน่ะโล
นี่ มากิน ต้มปลานำพ่อใหญ่เลอพ่อใหญ่เอ็ดครับเพิ่นกำลังปรุง พ่อใหญ่สจสาย จังน้อยก็เข้าวัดครับเตรียมความพร้อม <laughs> เอ่อเจาะมือลิงด้ามไม้กวาดครับ
หาซิวมาให้เด้อจักหน่อย
เออซิวก็จังว่ากันดอก
ซิว ซิวอัน
อย่าเว้าเรื่องซิวเราเรื่องต้มปลาก่อน <laughs> ต้มปลาจบจังว่าซิว <laughs> อ่าคุยกันครับนี่คือ ชุมชนสังแป้นครับ เฮาชาวพุทธ พี่น้องเอ้ยเตรียมตัว ใส่บาตรพระ สงฆ์ยามมื้อเช้าครับช่วง
ไปทางไหนก็มันไปเกี่ยวหญ้าบ่
ขอพี่ขอบคุณพี่น้องทุกคนครับเพื่อนๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจครับ ขอสวัสดีครับพี่น้อง
สู้สู้สู้
แทรกแทรกไป
มันยัง